ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถเช็ควันที่ได้ด้านล่างนะคะ กวางพิมพ์ไว้ให้แล้ว เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสดนะคะ หรือว่าในตอนนี้ทำความรู้จักกันอยู่ เป็นคนคุยกันอยู่นะคะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แอบรักแอบชอบใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ ในคลิปนี้ค่ะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือว่าจะสแกน QR code ด้านริมนี้ก็ได้นะคะกวางฝากกดไลค์นิดนึงนะคะในคลิปนี้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วค่ะ มีไพ่ Queen of Swords นะคะ ตามด้วย 3 เหรียญค่ะ แล้วก็ 1 เหรียญนะ คนที่คุณคุยนะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่ดูราศีได้ด้านล่างนะคะ กวางพิมพ์ไว้ให้แล้วเป็นการนับแบบตะวันตกนะ ดูจากความรักความสัมพันธ์ ของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะรู้จักผ่านทางเพื่อน เป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่าอาจจะมีคนแนะนำให้คุณรู้จักก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเจ้านายของคุณ แนะนำให้คุณรู้จักคนคนนี้ไปกินข้าวแล้วคนนี้โผล่มาด้วยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยทำให้รู้จักในกลุ่มเดียวกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ญาติพี่น้องแนะนำมาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ในความสัมพันธ์เนี้ยกวางมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปอย่างสบายๆ ไม่ได้เร่งรัดอะไรสักเท่าไหร่นะคะ รู้สึกชิลๆ เหมือนแบบว่ามีคนคุยก็เหมือนมีเพื่อนค่ะ ตัวคุณนั้นน่ะมีเรื่องราวอะไรมากมาย คุณก็รู้สึกว่าอยากจะคุยให้เขาฟัง อยากที่จะปรึกษาเขา ตัวเขาก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันว่าตัวคุณนั้นเป็นเพื่อนคู่คิด รู้สึกว่าเอ้ยสนิทใจจังนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สบายๆ ต่างคนต่างเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ไม่ได้มีความซีเรียสอะไรมากมาย ชิลๆว่างั้น แล้วมันมีไพ่1เหรียญขึ้นมาด้วย นั่นแสดงว่าอันเนี้ยมันคือการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยค่ะ การเริ่มต้นอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดการมั่นคงมากขึ้นในความสัมพันธ์ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละมันเป็น1เหรียญนะคะ เหรียญมันคือมีความหนักแน่น หนักแน่นมันก็จะไปอย่างช้าๆ นะคะ ไปอย่าง slow motion เลยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นของชาวธาตุดินด้วยนะ ธาตุดินก็ slow เลยนะ คุณอาจจะคุยอยู่กับคนธาตุดินก็ได้ หรือตัวคุณจะเป็นคนธาตุดินเอง ก็รู้สึกว่าอยากที่จะ เรียนรู้เขาไปก่อน ไม่ได้อยากที่จะผลีผามอะไรนะตอนนี้มันก็สบายอยู่แล้วนะตอนนี้มันดีอยู่แล้วไม่อยากที่จะเร่งรีบอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ไปดูต่อกันนะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างกวางเปิดได้ไพ่8ไม้ค่ะตามด้วย Magician นะ แล้วก็ Page of Swords ค่ะคนที่คุณคุยก็อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ค่ะธาตุลมเมื่อกี้กวางบอกไปแล้วเนอะราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะ ดูจากไพ่ชุดนี้นะคะที่ออกมาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีความตื่นเต้นอยู่ในนั้นด้วยนะ ตัวคุณเนี่ยมีความทะเยอทะยานที่อยากจะรู้จักเขาอยากจะรู้ตัวตนเขาอยากจะรู้อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวเขา เขาก็เช่นเดียวกันค่ะก็อยากรู้เกี่ยวกับตัวคุณนะ ว่าคุณเป็นใครทำงานอะไรนะมีความกระตือรือร้นกวางมองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่น่าเบื่อ นะใครที่กำลังเจอความสัมพันธ์น่าเบื่ออาจจะต้องแบบสคิป คลิปนี้ไปนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ในคลิปนี้จะค่อนข้างตื่นเต้นเป็นกันเองมากๆจะมีความรู้สึกอยากที่จะเจอหน้ากันตลอดเวลาอยากที่จะพูดคุยกันตลอดเวลานะคะ ตัวคุณหรือไม่ก็จะเป็นตัวเขานะที่จะพยายามทำทุกวิถีทางจะหากลยุทธ์ต่างๆที่จะมาคุยกับคุณ เพื่อที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์นี้มันน่าเบื่อที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์นี้มันดูแล้วแบบ ดูดิ่งลงอะไรแบบเนี้ยนะคะเนี่ย นะคะ เขาก็จะโชว์ศิลปะการพูดของเขาให้เรารู้สึกดีรู้สึกเคลิ้มอะไรแบบนี้นะคะก็คือแบบ ไม่ให้เรารู้สึกแบบเบื่อเลยนะแต่พอความที่เขาเป็นแบบเนี้ย อัธยาศัยดีว่างั้นความที่เขาอัธยาศัยดีทำให้คุณก็มีความหวาดระแวงเหมือนกันนะ ตัวละครที่สามารถสลับกันได้นะคะไพ่มันเป็นไวท์เวอร์ซ่านะ ตัวคุณก็อาจจะรู้สึกหวาดระแวงเหมือนกันว่าเฮ้ยมาไม้ไหนอะ ทำไมจู่โจมฉันจังเลย ก็มีความกลัวเหมือนกันมีความแบบระมัดระวังตัวอยู่นะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ไว้ทีเหรอไว้ตัว ต้องมีการวางตัวนิดนึงเล่นตัวเล่นตัวนิดนึงนะคะเอามาต่อกันค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างที่กวางเปิดมานะมีไพ่ชาริออตค่ะ มีไพ่5ถ้วยค่ะแล้วก็มีไพ่3ไม้ค่ะ อันนี้มันมีความกังวลใจแหละในความสัมพันธ์ที่กวางพูดมามีความกังวลใจอย่างนึงเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะคุยกับคนที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ ชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม แล้วก็มีอุปสรรคในเรื่องของ language เนอะ ในเรื่องของภาษา ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้ค่ะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ เป็นคนเชื้อชาติเดียวกันเนี่ยแหละ พูดภาษาเดียวกัน แต่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วมันก็รู้สึกกังวลไง กังวลไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้เลย ความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่ได้เจอหน้า เพราะตอนแรกกวางบอกว่าอะไรไหม ไพ่แปดไม้ไง ตอนแรกที่บอกไง มีความทะเยอทะยาน อยากจะไปหากัน อยากจะเห็นหน้าตลอดเวลานะคะ แล้วตอนนี้มันเป็นอะไรที่ห่างกันไง ใครที่เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ ไกลคนละซีกโลกเนี่ย ก็แบบอาจจะมีแบบปวดหัวนิดนึงนะ คิดมากนะ คิดเยอะคิดมากนะคะ ว่าจะทำยังไงดีนะ บางคนนี่ plan แล้วนะ plan คือจองตั๋วเครื่องบินแล้วนะ ที่จะไปหาเขาก่อนสิ้นปีนี้ <laughs> นะ คือแบบใจเร็วมากๆนะ คือกวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างใจเร็วมากๆ ไม่เขาใจเร็วก็เราใจเร็วนะ อ่ะ มาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขาต่อกันนะคะ มาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะจริงจังจะชัดเจนหรือยังนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอมาก่อน3ใบค่ะ มีไพ่7เหรียญ คิดเยอะคิดมากนะเราเนี่ย <laughs> เราก็3ถ้วยค่ะ ว้าว แล้วก็3ไม้ 3ถ้วย3ไม้นะคะ ทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขาในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่มันจะชัดเจนขึ้นค่ะ โอ้โห ปรบมือให้เลย อย่าทำเสียงเอฟเฟกต์ปรบมือมากๆนะคะ มันจะชัดเจนมากขึ้นค่ะ แต่ก่อนที่ชัดเจนเนี่ย มันก็จะมีความแบบ เหนื่อยๆ เอื่อยๆ นิดนึงนะคะ อาจจะช้าๆนิดนึงค่ะ เพราะว่า อยากจะใช้เวลาในการคิดเหมือนกัน ไม่อาจจะเป็นคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่อยากจะ คิดทบทวนก่อนนะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง อนาคตจะมีอุปสรรคอะไรมากขนาดไหนอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันอยู่กับคนละทิศคนละทางค่ะ เขาอาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันหรืออะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ มันก็เลยมีความกลัวๆนิดนึง แต่กวางมองว่าในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้อยู่ไกลหรืออะไรก็แล้วแต่ในเมื่อมันมี3ถ้วยขึ้นมาแล้วนะ แน่นอนค่ะ กวางว่ามองไปในทิศทางที่ดี ว่ามีโอกาสที่จะจริงจัง มีโอกาสที่จะได้คบกันนะคะ ใครแอบรักแอบชอบ step ต่อไปก็อาจจะได้พูดคุยกันนะ ไปทีละ step นะ อย่าเพิ่งข้ามไปนะ บางคนนี่อาจจะ เพิ่งได้คุยกันเองแล้วถามกวางถึงเรื่องของแต่งงานอะไรแบบเนี้ยใจเย็นๆค่ะนะไปทีละ step ก่อนนะ ว่าจะได้เป็นแฟนกันไหมก่อนไม่ใช่จะได้เป็นสามีภรรยากันไหมนะคะ อันเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะกวางขอดูความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะว่าเขาอ่ะคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะเขามองความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะคะ มาดูซิ มีไพ่เก้าไม้นะคะมีไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะแล้วก็ตามด้วยควีนถือไม้นะคะ เขามองกับความสัมพันธ์นี้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเข้าถึงตัวคุณได้ยากบางทีนะตอนนี้ดูแล้วเขาดูไม่ออกว่าตัวคุณนั้นรู้สึกอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นธาตุดินด้วยแหละธาตุดินก็เลยไม่ค่อยแสดงออกดังนั้นถ้าคุณรู้สึกชอบเขารู้สึกอยากให้เขาไปต่อนะเราก็ต้องแบบแสดงออกให้เขาเห็นบ้างนิดนึงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเบื่อแล้วไปนะ แล้วการที่เขามองความสัมพันธ์นี้เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน ไปอย่างมั่นคงนะ ไม่ได้แบบเป็นความรักที่ฉาบฉวยหรืออะไรแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะเขา อยากจะใช้เวลากับคุณ มากๆเลย นะดังนั้นก็ให้เวลาเขาสักนิดนึงนะคะ บางทีเนี่ย เขาอาจจะ เจอกับคนที่ ยุ่งกับเรื่องของการงานมากๆเลยอ่ะไม่ค่อยมีเวลาพอมันไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำความรู้จักอะไรกันมากนักเนอะนะบางทีเราอาจจะต้องแบ่งเวลานิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้เรียนรู้เขาได้อยู่ด้วยกันใช้ เวลาด้วยกันมองตากันอะไรแบบนี้นะคะ มาดูต่อนะคะ ไพ่หลุดมือ กวางขอดูหน่อยค่ะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาคนนั้นน่ะรู้สึกยังไงกับคุณคะ มี Queen of Cups ค่ะ เราก็ตามด้วยสี่ไม้ค่ะ แล้วก็ Devil ค่ะว้าว ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะกวางมองว่าเขาหลงคุณแบบ หลงแบบหัวปักหัวปั๊มไปเลยอะไพ่ Devil คือการ เสพติดอะไรสักอย่างหนึ่งคือการหลงการแบบ addict มากๆเลยนะคะคือเขาอยากจะอยู่กับคุณตลอดเวลาเลยนะคะแล้วเขารู้สึกแบบรักคุณนะในตอนนี้ไม่ใช่แค่ชอบแล้วนะ รู้สึกรักแล้วนะแล้วรู้สึกอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในรูปแบบของครอบครัวหรืออะไรแบบนี้คือคิดการไกลมากๆดังนั้นนะคะเขาก็เลยอาจจะใช้เวลาอยากใช้เวลากับคุณมากๆแต่ว่าตัวคุณนั้นดูแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลยอะ ต้องหาเวลาหน่อยนะ <laughs> ดูคนนี้ แล้วคนเนี้ย ถ้าอยู่ด้วยกันกับเขาอ่ะ เขาลุกน่าดูเลยอ่ะ กวางว่า เพราะมันมีไพ่แบบอันนี้ขึ้นมา เป็น sexual card อ่ะ ถ้าคุณอยู่กับเขาแล้วถ้าคุณยังไม่พร้อมนะ คุณต้องบอกเขาให้ชัดเจนนะคะ ไม่งั้นเขารุกคุณหนักมากๆเลยนะคะ ไปดูต่อนะ กวางขอดู ไพ่ข้อความก่อนนะคะ ว่ามีข้อความอะไรบ้างที่ เขาคนนั้นอยากจะบอกกับคุณนะคะ กวางขอมาสัก3ใบแล้วกัน 3ใบ 1ใบนะคะ 2ใบจ้า 3ใบค่ะ มาใบแรกเขาบอกว่าเราชอบเธอนะ แต่เรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเธอจริงๆ ก็แสดงว่าเขาต้องการเวลาค่ะ นะ เขานึกถึงความสัมพันธ์นี้ในรูปแบบคือระยะยาวมากๆเลยอ่ะ ไม่ได้ความรักฉาบฉวย ดังนั้นก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงในการเรียนรู้กันไป แล้วเราก็ต้องเปิดนิดนึงด้วยนะ เปิดใจบ้างนะคะ มาดูต่อนะ บางครั้งที่เราหายไป เพราะเราอยากรู้ว่าเธอจะแคร์เราไหม <laughs> ไม่รู้จะเล่นเกมทำไมเนอะ บางที ถ้าเรา อยากได้อะไร เรารู้สึกอะไร ควรบอกเขาค่ะ นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยววันนึงถ้ามันหายไปแล้วอ่ะ เสียดาย รู้สึกเสียใจกับตัวเอง ไม่รู้นะ มาใบสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าเราเอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ตรงกับเดวิลเนอะ ตรงกับไพ่นี้มากๆนะคะ ที่ว่าเขาอ่ะหลงคุณหัวปักหัวปั๊มมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่ว่าชอบแล้วนะ มันรู้สึกรักแล้วนะคะ ใครยังไงก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะคะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกวาง ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือว่าสแกน QR ด้านริมนี้ก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกวางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย